อืมคนสวยเก็บเนาะนี่แต่ลูกงามๆเลย วู้ย มะเขือสดๆจากไร่ นั่นเน่านี่
อืม
เรามีฟาร์ม สวยๆคัดพิเศษ เราคัดงามๆมันไหนไม่งามเราไม่ขายจ้ะ เพราะว่าอะไร อายเขา ขายของขี้เหร่ขี้เหร่ <laughs> เขาก็จะมาติเราได้จ้ะ เราก็ต้องแบบงามๆวันนี้ออเดอร์ห้ากิโล
งามไหมวันนี้งามไหม
งามเหมือนคนเก็บมันแหละ
เออ
ไม่ใช่คนปลูก
เออนี่เขาจะขีดเหรอ
เมื่อเช้าส่งพริกแล้วเราก็ไปส่งมะเขือ
อืมแถวนี้เขาขีดหนึ่งถุงละขีดแต่ขีด
อืม
ถ้าสั่งไม่หวานไม่ได้หรอกเด้นี่